สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Midnight Melody อีกครั้งนะคะ ไอติมค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาติวอัพคะแนน TOEIC Part ห้า Incomplete Sentences กันนะคะอ้อเกือบลืมบอกไปค่ะ ตอนนี้เนี่ย TOEIC Practice Test หนึ่ง ค่ะ ติมทำเฉลยไว้ สี่สิบหก ข้อละเอียดมาก เพื่อนๆสามารถกดดูตรงนี้ ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ช่องเรามีเพจแล้วนะคะ ชื่อเพจ Facebook ติว Eng by Midnight ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่ให้ความรู้เกี่ยวกับ English in Daily Life นะคะ แล้วก็การเตรียมสอบ TOEIC ค่ะ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเพื่อนๆดาวน์โหลดเอกสารข้างล่างนะคะ แล้วเราไปติวกันเลย Let's get started. เรามาดูกันที่ข้อ ยี่สิบสอง นะคะ เขาบอกว่า The Samba class was so well dot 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 that the Yulara Dance School decided to make the course a permanent offering. คำศัพท์ข้อนี้นะคะ ก็จะมีคำว่า permanent นะคะ ที่เป็น adjective แปลว่าถาวร แล้วก็ offering นะคะ เป็นคำนามแปลว่าสินค้าหรือว่าบริการนะคะ เขาบอกว่า Samba class เนี่ยมันจุดๆๆดีมากนะคะ ทำให้ Yulala Dance School เนี่ยตัดสินใจที่จะทำให้คอร์สเนี้ยเนี่ยแบบเป็นคอร์สสอนประจำเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเรามาวิเคราะห์โครงสร้างประโยคกันนิดนึงนะคะ จะเห็นว่าประธานของประโยคนะคะก็คือ the Samba class verb ก็คือ was นะคะ ซึ่งเป็น verb to be เนาะแล้วก็สิ่งที่ตามมาข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นส่วนเติมเต็มนะคะ หรือว่า complement อ่าหรือเราจะใช้สัญลักษณ์ C นะคะ ก็คือส่วนเติมเต็มนั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนเติมเต็มเนี่ยมันก็จะทำหน้าที่เติมเต็มประธานนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าประธานตามด้วย verb to be นะคะ สิ่งที่ตามมาจะเป็น complement ซึ่ง complement ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพวก adjective หรือไม่ก็คำนามนะคะ จะไม่เป็น adverb เพราะฉะนั้นพอเรามาดูที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่า choice ข้อนี้เนี่ย พอเป็นคำที่มารวมกับ well แล้วเนี่ย ก็จะเป็น adjective หมดเลยนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็เลยใช้ adjective เนาะ ซึ่งเมื่อ A ถึง D เนี่ยเป็น adjective นะคะ ข้อนี้ก็วัดความหมาย เรามาดูกันเลยว่า class Samba เนี่ยมันจะต้องเป็นอะไรที่คนแบบจุดๆๆใช่ไหมคะ ถึงทำให้เขาเปิดคอร์สนี้เนี่ยเป็นคอร์สประจำเลยนะคะอ่ะเรามาดูกันว่าความหมายไหนเนี่ยจะเหมาะที่สุดเนาะ ข้อแรกนะคะ well attended นะคะ ตัวนี้ก็จะแปลว่ามีผู้เข้าร่วมเยอะ คำว่า well educated อันนี้ก็คือแปลว่ามีการศึกษาที่ดี คำว่า well gathered อันนี้ก็คือซึ่งรวมกลุ่มกันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ well protected ตัวนี้ก็เป็น adjective ก็คือซึ่งได้รับการปกป้องอย่างดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเขาเปิดคอร์สนี้เนี่ย เปิดคอร์สแซมบ้าเนี่ยจะเปิดเป็นคอร์สประจำใช่ไหมคะ ก็น่าจะเป็นเหตุผลเพราะว่าคนมาลงเยอะนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะตอบเป็น The Samba class was so well attended that the Yulara Dance School decided to make the course a permanent offering นั่นเองค่ะ เรามาวิเคราะห์โครงสร้างประโยคกันนิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่าโครงสร้างประโยคแบบ S V C นะคะ ก็จะเป็น subject verb แล้วก็ complement หรือว่าส่วนเติมเต็มนั่นเอง จะเห็นว่าโครงสร้าง S V C นะคะ ก็จะประกอบด้วยประธาน subject เนาะ แล้วก็ verb เนี่ยจะเป็น verb to be นะคะ พวก is am are was were เนาะ แล้วก็ตามมาด้วยส่วนเติมเต็มหรือว่า complement นะคะ ซึ่งส่วนเติมเต็มเนี่ยก็จะเป็นพวก adjective หรือไม่ก็คำนาม ซึ่งส่วนเติมเต็มก็จะทำหน้าที่เติมเต็มประธานนั่นเองนะคะ ขยายประธานนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น she is a physician เขาเป็นหมอ หรือว่า she is approachable เขาเป็นคนที่เข้าถึงได้ง่ายเนาะ friendly นะคะ approachable ก็จะเห็นว่า a physician กับ approachable เนี่ยก็เป็นส่วนเติมเต็มที่ทำหน้าที่เติมเต็ม she นั่นเองนะคะ ไม่ได้เป็นกรรมเนาะ อันนี้ก็คือโครงสร้าง S V C นั่นเองนะคะ หลัง verb to be จะตามมาด้วย complement หรือว่าส่วนเติมเต็ม ข้อ ยี่สิบสาม ค่ะ เขาบอกว่า dot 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 the new acai juice blend has proved so popular we should move quickly to increase our production volume เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ คำว่า blend นะคะ อันนี้ก็เป็นคำนามแปลว่าการผสมรวมเป็นเนื้อเดียวเนาะ เพราะฉะนั้น juice blend ก็คือเหมือนแบบผสมน้ำผลไม้ การผสมน้ำผลไม้นั่นเองนะคะ acai ตัวนี้ก็เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งนะคะ มันจะคล้ายๆพวกเบอร์รี่นะคะ อ่า ก็เหมือนเป็นน้ำผลไม้ผสมเนาะ prove นะคะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าพิสูจน์ แล้วก็ volume นะคะ ตัวนี้เป็นคำนามก็คือความจุหรือว่าปริมาตร เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคนี้ก็จะหมายความว่าจุดๆๆน้ำผลไม้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นพิสูจน์แล้วว่ามันแบบเป็นที่นิยมมาก เราควรที่จะย้ายโรงงานใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้เพิ่มอัตรากำลังการผลิตเนาะ โรงงานเดิมอาจจะเล็กไปผลิตไม่พอเนาะ ก็ควรจะรีบย้ายไปที่ใหม่เพื่อที่ว่าจะได้เพิ่มอัตราการผลิตเนาะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้มันขายดี เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ามันมีความเป็นเหตุเป็นผลกันเนาะ เพราะสินค้ามันขายดีก็เลยควรจะย้ายโรงงานเพื่อให้มันใหญ่ขึ้นผลิตได้มากขึ้น ข้อนี้ก็เป็นการวัด connector นะคะ พอเรากวาดตาไปที่ choice ก็คือเขาเป็น connector กันทุกตัวเลยเนาะ ซึ่ง connector ตัวนี้ก็ตามมาด้วยประโยคนะคะตามมาด้วย clause นะคะ subject verb เราก็มาดูกันเลยเนาะว่า connector ตัวไหนที่เชื่อมความบอกเหตุผล ข้อแรกค่ะ if ตัวนี้ก็ตามด้วย clause หรือว่า subject verb นะคะ ก็คือแปลว่าถ้า อย่างเช่น you will feel cold if you don't wear a coat คุณจะรู้สึกหนาวนะ ถ้าไม่ใส่เสื้อโค้ท ข้อที่สองนะคะ whether ตัวนี้ก็จะตามด้วย clause subject verb นะคะ แปลว่าว่าจุดๆๆหรือไม่ I don't remember whether I lock all the doors ฉันจำไม่ได้ว่าฉันล็อกประตูทุกบานหรือเปล่าหรือไม่นะคะ ข้อที่สามค่ะ since อ่า since ตัวนี้เนี่ยเป็น connector นะคะ ก็จะตามมาด้วย clause หรือว่า subject บวก verb เนาะ แปลว่าเพราะ อย่างเช่น since her husband hated holiday so much she decided to go on her own เพราะว่าสามีเขาเนี่ยไม่ชอบไปเที่ยวเนาะ เขาก็เลยตัดสินใจไปเองเลยนะคะ ไม่ชวนสามีไปแล้ว อ่า ก็ since ที่เป็น connector นะคะ ตัวนี้ก็แปลว่าเพราะเนาะ แล้วก็จะมี since อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เราจะเจอใน present perfect บ่อยๆ ที่แปลว่าตั้งแต่ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น preposition นะคะ ก็จะแปลว่าตั้งแต่ เพราะฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ดูให้ดีเนาะว่าในข้อนั้นๆเนี่ย since มันทำหน้าที่เป็น connector หรือว่ามันทำหน้าที่เป็น preposition แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ unless ตัวนี้ก็ตามด้วย subject บวก verb นะคะ ตามด้วย clause แปลว่าถ้าไม่ You can't get a job unless you have experience ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์เนี่ย คุณก็จะไม่ได้งานตัวนี้เนาะ เขาก็จะไม่รับนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราดูบริบทแล้วนะคะ ข้อที่เชื่อมความบอกเหตุผลเนาะ มันก็ควรจะตอบเป็นข้อที่ C นะคะ Since the new acai juice blend has proved so popular, we should move quickly to increase our production volume. ข้อ ยี่สิบสี่ ค่ะ Miss Taniguchi supervisor commended her for negotiating dot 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 with Furuyama Corporation. คำว่า supervisor นะคะ ก็คือหัวหน้างาน คำว่า commend ลงท้ายด้วย d นะคะ ตรงนี้จะแปลว่าชื่นชม ซึ่ง commend นะคะ ก็เป็น verb ที่ใช้คู่กับ preposition for นะคะ commend someone for something นะคะ ก็จะใช้ในรูปนี้ แล้วก็ negotiate นะคะ ตัวนี้ก็เป็น verb แปลว่าเจรจาต่อรอง เขาบอกว่าหัวหน้างานของ Miss Taniguchi เนี่ยได้ชื่นชมเธอเนาะ เพราะว่าได้ทำการต่อรองอย่างดีมากๆเลยกับ Furuyama Corporation นะคะ ข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่าหลัง for จะต้องเป็นคำนามใช่ไหมคะ หลัง preposition เนาะก็จะต้องตามมาด้วยคำนามนะคะ ซึ่งก็คือทั้งก้อนนี้เลยเนาะ negotiating dot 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 นะคะ แล้วก็ with Furuyama Corporation เนี่ย ตรงนี้ก็เป็น prepositional phrase เนาะ หรือที่เราเรียกว่า prep phrase นะคะบุพบทวลีนั่นเองเนาะ ก็เกิดจากการรวมร่างของ preposition บวกกับกลุ่มคำนามนะคะ ซึ่งก็จะกลายเป็น prep phrase เนาะ prep phrase เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เป็นส่วนขยายนะคะ ก็มาขยายก้อนสีแดงตรงนี้นะคะคำนามสีแดงตรงนี้นั่นเอง คราวนี้เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ noun แท้ก็คือ noun ที่เป็นนามโดยกำเนิดเลยนะคะอ่าอย่างเช่นคำบางคำมันเป็นคำนามโดยกำเนิดเนาะอย่างเช่นพวกคำที่ลงท้ายด้วยชั่นๆต่างๆ แล้วก็มี noun เทียมหรือว่า gerund นะคะที่เอา verb มาเติม ing แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคำนามอ่าอย่างข้อนี้เนี่ยก็เขาใช้ negotiating นะคะก็เป็นรูป gerund นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะขยาย gerund เนี่ยเราจะไม่ใช้ adjective นะคะ แต่ว่าเราจะใช้ adverb มาขยาย gerund นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะต้องเลือกข้อที่มันเป็นประเภทคำ part of speech เนี่ยเป็น adverb เมื่อเรากวาดตาไปที่ choice เนี่ยก็คือจะเห็นว่าข้อนี้วัด part of speech เลย เพราะว่าทุกข้อเนี่ยมันก็มาจากคำว่า effect effective นะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูที่ choice กันนะคะ ข้อ A นะคะ effective ตัวนี้ก็เป็น adjective เนาะอย่างมีประสิทธิผล ก็ ive นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น adjective suffix ได้นะคะ แล้วก็ effectively อ่ะข้ามมาดูที่ข้อ D ก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ลงท้ายด้วย ly เนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็น adverb suffix นั่นเองนะคะ ข้อนี้ effectively ก็เป็น adverb แปลว่าอย่างมีประสิทธิผล แล้วก็ข้อ B กับข้อ C นะคะ effecting กับ effected นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆต้องระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะมักสับสนระหว่างคำว่า affect ตัว A กับ effect ตัว E นะคะ มันต่างกันตรงที่ว่า affect เนี่ยเป็น verb ค่ะ ตัว A เนี่ยเป็น verb เนาะ ก็คือส่งผล ส่วน effect ตัวนี้เป็นคำนามนะคะ ก็คือผลผลกระทบ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เราจะไม่เจอ effecting กับ effected นะคะ แต่ว่าเราจะเจอเป็น affecting เป็น verb รูป ing เนาะ หรือว่า affected เป็น verb สอง หรือว่า verb สาม นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะเลือก adverb มาขยาย gerund คำว่า negotiating เนาะ เราก็ตอบเป็นข้อ D dog นะคะ Miss Tanaguchi supervisor commended her for negotiating effectively with Furuyama Corporation นั่นเองค่ะ เรามาดูกันถึงเรื่อง noun แท้แล้วก็ noun เทียมหรือว่า gerund กันนิดนึงนะคะ จากโจทย์ข้อนี้เนาะ ก็จะเห็นว่าถ้าเป็นคำนามแท้เลยก็คือเป็นคำนามโดยกำเนิดเลยนะคะ อย่างเช่นคำที่มักจะลงท้ายด้วยชั่นๆต่างๆเนาะ เวลาจะขยายคำนามก็ต้องใช้ adjective นะคะ ส่วน noun เทียมหรือว่า gerund เนี่ยก็คือเขาเกิดมาจากเอา verb มาเติม ing แล้วก็ทำหน้าที่เป็นคำนามเนาะ ถ้าจะขยาย gerund เนี่ยต้องใช้ adverb นะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลย อย่างเช่นบอกว่า Ayla is a sensible student ไอล่าเนี่ยเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างมีเหตุมีผล มีเหตุผลนะคะ ก็จะเห็นว่า sensible ตัวนี้ก็เป็น adjective ที่มาขยายคำนามคำว่า student นะคะ student ก็เป็นนามแท้หรือว่านามโดยกำเนิดเลย ส่วนข้อที่สองค่ะ walking quickly is a good exercise การเดินเร็วๆเนี่ยมันเป็นการออกกำลังกายที่ดี ก็จะเห็นว่า walking นะคะ ตัวนี้เป็น gerund เนาะ จะมาขยาย gerund เนี่ยก็ต้องใช้ adverb นะคะ ก็จะได้ว่า walking quickly หรือว่าการเดินเร็วๆ ใช่ไหมคะ มันก็เป็นการออกกำลังกายที่ดี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคำนามแท้เราใช้ adjective ขยาย แต่ถ้าเป็น gerund เราจะใช้ adverb ขยายนะคะ ข้อ ยี่สิบห้า ค่ะ เขาบอกว่า cook the meat for thirty minutes to ensure dot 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 readiness to be eaten คำว่า cook นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือทำอาหารเนาะ แล้วก็คำว่า ensure ตัวนี้เป็น verb แปลว่าทำให้แน่ใจ แล้วก็ readiness ตัวนี้เป็นคำนามเนาะ แปลว่าความพร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เรา cook เนื้อตัวนี้เนี่ย สามสิบ นาทีเนาะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะพร้อมทานนะคะ อ่า ข้อนี้เนี่ยก็เป็นการใช้ possessive ต้องการ possessive adjective เนาะ อ่า ซึ่งมันจะเป็น adjective ที่ตามมาด้วยคำนามนะคะ possessive adjective ก็คือ adjective ที่ใช้แสดงความเป็นเจ้าของนั่นเองเนาะ อย่างเช่นคำว่า my his her its แล้วก็ follow มาด้วยคำนามนะคะ ก็ใช้สำหรับแสดงความเป็นเจ้าของ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยเรากำลังพูดถึง meat หรือว่าเนื้ออยู่เนาะ อ่า ถ้าเราต้องเราต้องคลุกเนื้อเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีเนาะ เพื่อให้แน่ใจว่ามันจะพร้อมทานนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็ควรเลือกใช้เป็น possessive adjective คำว่า its Readiness นั่นเองค่ะ ข้อ ยี่สิบหก ค่ะ Amoxitron's research team will hire dot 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 interns to assist with laboratory duties. คำว่า hire นะคะ ตัวนี้เป็น verb แปลว่าจ้างจ้างงานเนาะคำว่า intern ตัวนี้ก็เป็นคำนามก็คือเด็กฝึกงาน คำว่า assist อันนี้ก็เป็น verb ก็คือช่วยนะคะ help แล้วก็ laboratory ตัวนี้ก็คือห้อง lab duty ตัวนี้ก็คือหน้าที่รับผิดชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมวิจัยของ Amoxitron เนี่ยเขาจะจ้างจุดๆๆเด็กฝึกงานนะคะเพื่อมาช่วยงานในห้อง lab เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยเราก็ต้องการ adjective เพื่อมาขยายคำนามคำว่า intern นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประเภทคำที่ใช้ในข้อนี้ก็ต้องเป็น adjective ซึ่งเมื่อเรากวาดตาดูที่ choice เนี่ยก็ทุกข้อเป็น adjective หมดเลย แสดงว่าข้อนี้วัดความหมาย เรามาดูกันว่าเราต้องใช้ความหมายไหนดีนะคะ ข้อแรกค่ะ given ตัวนี้ก็คือซึ่งได้รับมานะคะ อย่างเช่น the given signal สัญญาณที่ได้รับมาใช่ไหมคะ อย่างเช่น ก่อนเราจะข้ามถนนเนี่ย เราก็ได้ given signal ว่าอ่ะถ้าเป็นไฟแดงเราก็เดินข้ามไม่ได้ แต่ถ้าเป็นไฟเขียวเราก็สามารถเดินข้ามไปได้ ข้อที่ สอง ค่ะ several ตัวนี้ก็คือหลายนะคะ ข้อที่ สาม whole ตัวนี้ก็คือโดยทั้งหมด อย่างเช่น the whole day ก็คือทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็ natural ตัวนี้ก็คือตามธรรมชาติก็ได้ หรือใช้ในความหมายที่ว่าเป็นอะไรที่เรามีมาตั้งแต่เกิดเนาะ ลักษณะอะไรที่เรามีมาตั้งแต่เกิด ยกตัวอย่างเช่น natural disaster อันนี้ก็คือภัยธรรมชาติใช่ไหมคะ ภัยตามธรรมชาติเนาะ แล้วก็ natural beauty ก็คือความสวยงามแบบธรรมชาติเนาะ ก็คือลักษณะที่ความสวยที่เราแบบมีมาตั้งแต่เกิดเลย เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยใช้ความหมายที่ตรงกับบริบทนี้เนี่ยก็จะเป็น several intern นั่นเองนะคะ ก็จะจ้างเด็กฝึกงานหลายๆ คนใช่ไหมคะ เพื่อที่จะมาช่วยงานในห้องแลบนั่นเองค่ะ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ เขาบอกว่า the lightweight design of the new sedan is dot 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 because it can cause the vehicles to slide on icy roads. คำว่า lightweight นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective ก็คือมันเบาเนาะ อ่า sedan นะคะ ตัวนี้ก็คือรถซีดานหรือว่ารถสี่ประตู แล้วก็ vehicle นะคะ ตัวนี้ก็คือยานพาหนะ แล้วก็ icy นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าเต็มไปด้วยน้ำแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ย ดีไซน์แบบเบาตัวใหม่ของรถซีดานเนี่ย มันจุดจุดจุด เพราะว่ามันสามารถทำให้ยานพาหนะเนี่ยสไลด์ไปบนถนนที่เต็มไปด้วยน้ำแข็งได้ เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าประธานของเราก็คือ The lightweight design of the new sedan ใช่ไหมคะ ซึ่งจะเห็นว่า of the new sedan ตัวนี้ก็เป็น prepositional phrase นะคะ ก็เป็นบุพบทวลีเนาะ ก็ทำหน้าที่ขยายคำนามหลักก็คือคำว่า the lightweight design นั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วย verb คำว่า is นะคะ verb to be เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามหลัง verb to be มาเนี่ย ก็จะเป็นส่วนเติมเต็มนะคะ หรือว่า complement ซึ่งส่วนเติมเต็มหรือ complement หรือ C เนี่ย ก็มักเป็นพวก adjective หรือว่าคำนามนั่นเองเนาะเมื่อเรากวาดตาไปที่ choice นะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยมันเป็น adjective หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็วัดเรื่องของ meaning นะคะ เรามาดูที่คำศัพท์กันเลยว่าเราควรใช้คำว่าอะไรดีนะคะ ข้อหนึ่งค่ะ possible ตัวนี้ก็คือเป็นไปได้ ข้อที่สอง mechanical ตัวนี้ก็คือเกี่ยวกับเครื่องจักร คำว่า questionable นะคะ ก็คือ not certain เนาะ ยังไม่แน่นอน แล้วก็ใช้ในความหมายที่ว่าน่ากังขานะคะ ก็คืออะไรที่มันยังคงเป็นคำถามอยู่นะคะ questionable มันยังคงเป็นคำถามอยู่ มันยังคงน่ากังขาอยู่ แล้วก็ multiple ตัวนี้ก็แปลว่ามากมายหลายอย่าง เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยคำที่เหมาะกับบริบทนี้ที่สุดนะคะ ก็คือ questionable นั่นเองนะคะ จะเห็นว่าดีไซน์แบบเบาหวิวตัวใหม่ของรถซีดานรุ่นนี้เนี่ยรุ่นใหม่นี้เนี่ยมันยังคงเป็นที่กังขาอยู่ เพราะว่ามันสามารถทำให้ยานพาหนะเนี่ยสไลด์ไปบนถนนที่เป็นน้ำแข็งได้ ข้อ ยี่สิบแปด ค่ะ เขาบอกว่า when the bank president retired the common dot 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 was that the vice president would take over คำว่า president นะคะ ก็ถ้าเป็นตำแหน่งในบริษัทก็คือประธานบริษัทเนาะคำว่า common นะคะ ตัวนี้ก็เป็น adjective แปลว่าปกติทั่วไปนะคะ หรือว่า usual แล้วก็ vice president ตัวนี้ก็เป็นตำแหน่งรองประธาน แล้วก็ take over นะคะ ตัวนี้เป็น verb ก็คือรับช่วงต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อประธานธนาคารเนี่ยเกษียณอายุออกใช่ไหมคะ ก็เป็นข้อสันนิษฐานทั่วไปเนาะ ปกติทั่วไปเนาะว่าคนที่เป็นรองประธานหรือเป็นเบอร์สองรองลงมาเนี่ย ก็จะเป็นคนมารับช่วงต่ออ่าพอเบอร์หนึ่งไม่อยู่ใช่ไหมคะ ก็ถ้าเราสันนิษฐานตามหลักเหตุหลักเหตุหลักผลแล้วเนี่ยก็คือเบอร์สองก็จะมาแทนเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยก็เป็นการวัดประเภทคำนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหลังคำว่า a and the เนี่ยมันจะต้องตามมาด้วยคำนามใช่ไหมคะ แล้วก็ common เนี่ยเป็น adjective ก็ขยายคำนามเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราต้องการประเภทคำเป็นคำนาม เรามาดู choice กันเลยว่าควรตอบข้อไหนดี เมื่อเรามาดูที่ choice เนี่ยทุกคำเนี่ยมันก็มาจากคำว่า assume หมดเลยนะคะ แต่ว่ามันอยู่กันคนละ part of speech ข้อนี้เนี่ยก็เป็นการวัดประเภทคำนั่นเองนะคะ Assume ตัวนี้ก็เป็น verb เนาะสันนิษฐาน assumption อ่าชันชันตัวนี้ก็เป็นคำนาม assuming ตัวนี้ก็อยู่ในรูป ing แล้วก็ assumable able able ก็เป็นรูป adjective เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ มันก็ชัดๆอยู่แล้วว่าเราต้องการคำนามควรจะตอบเป็น assumption นั่นเองนะคะ ก็ the common assumption เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ ยี่สิบเก้า ค่ะ West Bengali Airlines dot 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 fees for oversized items that are still within weight limitations เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ก็จะมีคำว่า fee นะคะ ที่เป็นคำนามแปลว่าค่าธรรมเนียม oversize ตัวนี้ก็เป็น adjective ก็คือใหญ่กว่าปกติ แล้วก็ item ก็คือของเนาะ แล้วก็ limitation นะคะ ก็คือวงจำกัด เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่า West Bengali Airline เนี่ยเขาจุดจุดจุดค่าธรรมเนียมเนาะสำหรับของชิ้นที่มันใหญ่กว่าปกติ แต่ยังอยู่ในวงจำกัดของน้ำหนักที่เขาจำกัดไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาน่าจะทำอะไรกับค่าธรรมเนียมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่ choice กันนะคะ ข้อนี้ก็เป็นการวัด meaning นะคะ เพราะว่าทุกข้อเป็น verb หมดเลย ข้อแรกค่ะ invite ตัวนี้เป็น verb ก็คือเชิญ ข้อที่ สอง cooperate ตัวนี้เป็น verb ก็คือร่วมมือทำงานร่วมกัน ข้อที่ สาม transport ตัวนี้ก็คือขนส่ง แล้วก็ข้อที่ สี่ waive ตัวนี้ก็คือยกเว้นนะคะ ก็ waive เนี่ยก็จะใช้กับบริบทพวก fees ได้นะคะ พวกค่าธรรมเนียมเนาะ waive fees ก็คือยกเว้นค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นข้อนี้ข้อที่ตรงกับบริบทที่สุดนะคะ เราก็ควรจะเลือกใช้เป็นคำว่า waives fees for oversized items นั่นเองค่ะ ข้อ สามสิบ Patterson Products dot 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 seeks innovative ways of meeting changing consumer demand เรามาดูคำศัพท์กันก่อนนะคะ ก็จะมีคำว่า seek ที่เป็น verb แปลว่าเสาะหา คำว่า innovative นะคะ ก็เป็น adjective ก็คือซึ่งเป็นนวัตกรรม คำว่า meet ในที่นี้เนี่ยเป็น verb แปลว่า fulfill หรือว่า satisfy เนาะ เติมเต็ม ทำให้พึงพอใจ แล้วก็ consumer นะคะ ก็คือผู้บริโภค demand อันนี้ก็เป็นคำนามก็คือความต้องการ เขาบอกว่า Patterson Product เนี่ยได้ทำการเสาะหาอย่างจุดๆๆในเรื่องของนวัตกรรมต่างๆนะคะ วิถีทางนวัตกรรมต่างๆ เพื่อไปเติมเต็มความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องการ adverb มาขยาย verb seek นั่นเองนะคะ ว่าเสาะหาแบบไหนนะคะ เพื่อจะเติมเต็มความต้องการที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดตลอดของผู้บริโภคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้พอเรามาดู choice ก็เป็น adverb หมดเลย เราก็ วัด meaning นะคะ ข้อนี้เรามาดูกันเลยว่าควรใช้คำว่าอะไรดี คำแรกค่ะ dually ตัวนี้ก็เป็น adverb ก็คือ in two ways นะคะ มีสองทาง มีสองส่วน เพื่อนๆอาจจะคงเคยได้ยินคำว่านักร้องดูโอใช่ไหมคะ คือเขาร้องกันสองคนนะคะ ก็คำว่า duo นะคะ ก็รากศัพท์เนี่ยแปลว่าสองนั่นเอง ข้อ สอง ค่ะ favorably ตัวนี้เป็น adverb แปลว่าอย่างชื่นชอบ แล้วก็ข้อที่ สาม continually ตัวนี้ก็เป็น adverb ก็คืออย่างต่อเนื่อง แล้วก็ข้อที่ สี่ นะคะ generically ตัวนี้ก็เป็น adverb ก็คือโดยทั่วไป เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้เนี่ยเราก็ควรจะใช้เป็นคำว่า continually seek innovative ways นั่นเองเนาะ ก็คือบริษัทนี้เนี่ยเขาก็คอยแสวงหาเสาะหานวัตกรรมวิถีทางใหม่ๆนะคะ อย่างต่อเนื่องเลยเพื่อให้มันเติมเต็มความต้องการของผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดตลอดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการติวอัพ TOEIC ในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำคอนเทนต์ในวันนี้เทคนิคในวันนี้เนี่ยไปใช้อัพคะแนน TOEIC ได้นะคะสำหรับใครที่ดูมาจนจบตอนนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้างแล้วอยากให้ติมเนี่ยทำคลิปแบบไหนออกมาอีกบ้างนะคะ ก็สามารถมาแชร์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวติมจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลย และสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe Channel Midnight Melody ไว้นะคะ แล้วก็จะมีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ออกมาอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ติมต้องไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย